สวัสดีครับ
ครับมาพบกับเปรมห้าห้า Channel
ห้าห้า Channel เอาตัวรอดกันในป่านะครับ
สองวันหนึ่งคืนนะครับวัตถุดิบอะไรเพื่อจะเข้าไปอยู่ในป่ามั่งครับ
ก็ อุปกรณ์ของผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมีเป้หนึ่งใบแล้วก็มีดสปาต้าหนึ่งเล่มไว้ทำอะไรก็มีพก แล้วก็เสื้อผ้าชุดเดียวนะครับ
สำหรับของผมนะครับขออนุญาตพกเลื่อยนะครับ เลื่อยหนึ่งอันนะครับสองนะครับผมพกตาเบ็ดไปด้วยพริกนะครับ เกลือน้ำตาลข้าวสารหนึ่งถุงนะครับเอาตัวรอดสองวันหนึ่งคืนนะครับชาวบ้านก็ขี่รถมาส่งเราสามสิบกว่ากิโลนะครับเมื่อกี้จะไปใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับเพื่อที่จะหาอาหาร มาทำกับข้าวกินกันหรือว่าจะได้กินข้าวอย่างเดียวไม่มีกับนะครับเดี๋ยวเราคอยดูกัน
ก็ก็ก็คอยดูกันนะครับ
เดี๋ยวที่สำคัญที่สุดเลยนะครับตอนนี้ผมก็จะเก็บ วัตถุดิบที่สามารถอะไรเพื่อดำรงชีวิตที่การที่อยู่ในป่านะครับพวกผักพวกอะไรที่เอามากินได้เราก็จะเก็บไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ต้องตั้งมานี่โกลงมา
ออกมาจากนี้ ใน
ก็มา เดินเท้ามาแล้วก็มาเอ้ยลูกนึงแล้วก็ตก เนี่ย
นี่เราจะกินได้ไหม แบบเนี้ย
นี่นะครับท่านผู้ชม แต่ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าทานได้ไม่ได้นะครับ แต่ยังไงเราอยู่ในป่าเดี๋ยวผมก็จะเก็บไปก่อนนะครับ
นี่เราก็ได้มาเจอ พืชป่านะครับคือภาษาถิ่นเขาเรียกว่าต้นปุด แต่ภาษากลางเขาเรียกยังผมไม่รู้นะครับมันเป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกขิงข่าครับ อ่าโนหรือแกนข้างในมันเนี่ยเอามาปรุงอาหารได้นะครับและผมก็จะทำการเก็บไปปรุงอาหาร และถ้าใครยังไม่เคยเห็นดอกมันนะครับผมมีดอกให้ดูนะครับสวยงามมากนะครับนี่ก็คือดอกปุดนะครับ และนี่ก็คือลำต้นของของมันนะครับ ผมก็จะทำการฟันเลือกสามสิบต้นนะครับ
พืชพันธุ์นานานะครับ ของในป่า ที่เป็นวัตถุดิบสามารถเอาไป รังสรรค์เป็นกับข้าวเป็นเมนูนะครับ
โอเคนั่นดอกพุด
ดอกครับนี่คือดอกพุด ตอนนี้นะครับตามที่ ชาวบ้านก็บอกไว้นะครับก็คือเราเดินขึ้นมาก็ประมาณก็เกือบเกือบกิโลนะครับแล้วก็เราก็จะขึ้นมาบนยอดควนที่สูง เขาบอกว่าเราต้องขึ้นมาบนยอดควนที่สูงสุดก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็มองลงไปแล้วก็มันจะมีทางลงแล้วเราก็จะไปเจอลำน้ำครับ เหนื่อยกับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เรามาอยู่บนยอดควนแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะหาทางลงเพื่อที่จะไปตั้งแคมป์นะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่น้ำนะครับเพราะว่าเราสองคนวันนี้ก็ไม่ได้พกน้ำอะไรมาเลยนะครับ ยอดครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็กระหายน้ำมากเลยครับ ครับผมท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเก็บไปนะครับอันนี้ก็ทานได้นะครับใบชาพลูนะครับ เอาไปกับแกงกะทิอะไรอย่างนี้ก็อร่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไปสักสี่ห้าต้นนะครับ เผื่อไว้ก่อนครับ เพราะเราไม่แน่ใจว่า ในป่านี้เราจะมีอะไรกินนะครับ อะไรที่กินได้เราก็จะเก็บไปก่อนครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาก็ได้เริ่มจะได้ยินเสียงน้ำแล้วนะครับแต่เขาบอก
ได้ยินเสียงดังขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับเสียงดังเข้ามา
เรารอดตาย แต่น้อยๆเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่ อ่าที่ตั้งตั้งแคมป์ตั้งค่ายคืนนี้กันนะครับ มันกินน้ำอยู่ในตู้เย็นเลยครับ เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวผมก็จะหาที่พักแถวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะมาทำที่พักกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมพาตาเบ็ดมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็มานั่งผูกเบ็ดนะครับตกปลาในนี้เผื่อจะได้นะครับ ได้มาเป็นอาหารนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะสร้างที่พักตรงนี้นะครับโดยเอาต้นไม้ต้นนี้เป็นเป็นเสาหลักนะครับหนึ่งต้น
อะไรนะ
อะไรนะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ กำลังเดินขึ้นไปเพื่อที่จะ อ่าไปหา ไม้วัตถุดิบหรือว่าไม้ไผ่อะไรนะครับเพื่อที่จะมาทำที่พักนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเดินหากันครับ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เที่ยงพอดีแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้ตัดไรต้องทำที่พักให้เสร็จก่อนประมาณบ่ายสองถึงหรือบ่ายสามนะครับโอเคครับ
ครับในระหว่างทางที่เราได้เดินมานี่ก็มาเจอเอาเห็ดชนิดหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรแต่มันอยู่เหมือนเหมือนถ้วยเป็นชั้นๆนะครับมันจะขึ้นเรียงสวยงามมากเลยนะครับ ความชุ่มชื้นของป่าแห่งนี้คือยังอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะดูความชุ่มชื้นถ้าว่าไม่ชื้นจริงเนี่ยเห็ดพวกเห็ดราเนี่ยมันจะขึ้นลำบากครับมันจะไม่ขึ้นครับ
ขึ้นมาตัดไม้ก็ยังไม่ได้ไม้ที่นะครับที่พักก็ยังไม่ได้ทำที่กับข้าวก็ยังไม่ได้ห้าที่นะครับอยู่หลอดก่อนคืนนี้ไม้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับผมก็นอนพักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับเนี่ยครับท่านผู้ชม การเอาตัวรอดในป่านะครับกฎของป่ามีอยู่สามข้อนะครับข้อหนึ่งนะครับ ห้ามเกิดบาดแผลถือว่าไกลหัวใจนะครับแต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือไม่สมควรให้ มีเลือดออกนะครับในการที่เรามาอยู่ตัวรอดในป่า ตอนนี้ก็เวลาเกือบบ่ายสองแล้วครับเราก็ยังอยู่อยู่บนเขาเลยโอเคนี่เราก็ได้ไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ หน่อไม้นะครับ ไหนๆก็เรามาตัดไม้ไผ่แล้วนะครับได้หน่อไม้นี่ไปเป็นวัตถุดิบ ตอนนี้ก็เราก็ได้ลงมาจากเขานะครับตัดไม้ไผ่นะครับแล้วก็ห้าจุดที่จะพักทางแรมคืนนี้นะครับนี่ตอนนี้ผมก็ อ่าทำที่พักของคืนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้เวลา ก็สามโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ที่พักเราก็ยังไม่เสร็จตีนะครับท่านผู้ชมอาหารกับข้าวก็ยังไม่รู้อยู่ตรงไหนทีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่า นี่นะครับท่านผู้ชมผมไปตัดม้อนมาแล้วนะครับ ไปทำม้อนคืนนี้ หลังจากเรา ทำที่พักอาศัยเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาห้าโมงหกโมงเย็นแล้วนะครับ เราก็ยังไม่มีอาหารอะไรวัตถุดิบที่จะมาลองทองกินกันที่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำตาแบบนี้ตาแบบที่ผมบอกผมเอามานะครับกับไก่แบต นะครับเนี่ยผมก็ไปฮักไม้นะครับเราเอาวัสดุดิบในป่าเนี่ยนะครับกิ่งไม้
เชือกนี้เราจะไม่ได้ผูกยาวนะครับเห็นเพราะว่าเราต้องเอามันไปย้อนในระหว่างรูหินหลองหินนะครับถ้าว่าหินมันยาวเกินไปถ้าติดปลามันจะพาไปปั้นกับพวกหินเราไม่สามารถเอามันมากินได้ครับ
ได้แล้วครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับโอ้โหสุดยอดครับหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชม มือนี้เราไม่อดตายเลยนะครับ ได้แล้วครับได้เลยได้เลย ได้เลยปลาดุกไหม
ปลาดุกครับปลาดุก
โอ้สุดยอดครับ
นี่ก็คือปลาดุกลำพันนะครับที่มันชอบอยู่ตามสายห้วยสายน้ำตกนะครับ เป็นปลา ตระกูลปลาดุกปลาเนื้ออ่อนที่ว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับเพราะว่าตามสังเกตง่ายๆข้างลำตัวของเขาเนี่ยก็จะมีพวกจุดลายๆนะครับ แล้วเขาก็จะชอบแอบอยู่ตามซอกหินนะครับเนี่ยพวกผมก็เลยต้องเอาตาเบ็ดเนี่ยแหย่ลงไปในรูหิน ถึงจะได้มาครับ
แป๊บเดียวได้เลยครับท่านผู้ชม ตั้งไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ตั้งปุ๊บได้ปั๊บครับ ซึ่งเอาวันนี้มีเมนูนะครับก็คือปลาไหลปลาไหลห้วยนะครับสองตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนูกันนะครับ กับข้าวยังอยู่แถวนี้ครับก็ต้องกินแถวนี้ครับ นี่คือปลาดุกลำพันนะครับได้มาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะทำการลามันลาวนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเรายังอยู่อีกวันหนึ่ง นะครับคืนนี้เราจะทำการลาปลาดุก ลำพันกันนะครับแต่มือนี้เรามาทำกับข้าวก่อนนะครับโอเค นี่นะครับหน่อไม้ที่เราเก็บมานะครับ กับ หยวกกล้วยนะครับต่อเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในแกงปลาไหลนะครับ ถึงเวลาแกงแล้วนะครับคำบอดีครับว่างตีปักของเราจะเซ็ตนะครับย่างเต่านี้ก็จงกินเต่านี้ครับท่านผู้ชมไปสามตัวนะครับ ไอ้นี่ก็โน่ไม้นะครับที่เราเก็บมานะครับกับหยวกกล้วยเทือนนะครับก็ตอนนี้ข้าวเรากาอุ้งทุกเรียบร้อยแล้วนะครับและถึงกานี่นะครับแกงปลาไหลกับ ปลาดุกลำพัน เห็นไหมครับ
มองเขียนงานหลักจังเลยว่ะอินเลย
อ่าถึงอันนี้หม้อแกงวันนี้เราหลังสรรออกมาเป็นพิเศษเลยนะครับวันนี้ก็ถึงเวลากินนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อปลาไหลก่อนนะครับ นี่คือเนื้อปลาไหล นี่ครับคือปลาดุกลำพันนะครับหนึ่งตัวที่เราตกได้เมื่อตอนเย็นนะครับ แล้วก็ปลาไหลสองตัว ยอมรับเลยครับขึ้นไปตัดไม้ไผ่นี่ผมเดินข้าวมาช่องโลเรือแล้วครับ
อ๋อแล้วผม
ผมนึกว่าไปตัดไม้ไผ่เก๋ๆท่านผู้ชมตกลงเดินขึ้นไปอีกช่องโลเรือแล้วครับท่านผู้ชม ลงลบมากันเม็ดแรงแล้วครับกับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับมาครับท่านผู้ชมกินข้าวกันมือนี้เป็นมือพิเศษ คือแรงหายอย่างเบียร์ลอยลานมื่นลานครับ กินอาหารมือนี้ไม่ได้ครับ มาครับท่านผู้ชม
นี่ครับเวลาเหนื่อยๆกับมันลอยลงครับพี่น้อง
ถึงเวลากินแล้วครับก็เปิบกับมือนะครับท่านผู้ชม เอาครับ ยัดเข้าไปตรงๆเลยครับไม่ต้องออม แต่ไม่เนี่ยก็ออกไป คือมันเหนือ ตรงฟันก็ไม่ขายครับท่านผู้ชม
ไปกันนอนดุดนิ้วกันอยู่แล้วครับ
ปลาดุกลำปั้นครับตัวหนึ่งสองคน ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้นะ
ตัวนี้ทรงมือไม่คล้ายกับไม่คล้ายอย่างเด็ดขาดตัวเดียวทรงมือไม่คล้ายกับ
แสดงจริงหมาอดกันจริงครับท่านผู้ชม แต่ผมบอกแล้วว่าปลาตัวหนึ่งมันก็ว่าเขาก็เจอห้าพันสองพันเราก็ไม่ขายครับเพราะว่าเราไม่ได้กิน
ถ้าคุณเอฟซีคิดว่าเรามีการสร้างภาพมีการเตรียมการ มารวมกับเราได้นะครับ มาสนุกกับเราได้แล้วคุณจะรู้ว่า อะไรเป็นยังไงครับ
ครับที่สำคัญที่สุดเลยนะครับแต่ว่าจบคลิปวันนี้นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับคนทำคลิปนะครับ ตุ่มเต้ทั้งแรงกายแรงใจนะครับ ว่ากดแชร์กดไลค์กดติดตาม พ่อแม่พี่น้อง ที่ดูต่างบ้านด้วยนะครับ
อย่าลืมกดละครั้งนะครับพี่น้อง
อ้าวพี่ครับพม่าทางไหนอ่ะพม่าพม่า
ผมก็ไม่รู้ครับผมเขมรผมยังหาทางกลับไม่ได้เลยครับผมก็เขมร
อ๋อ โอเคครับผมไปพม่าครับพม่ากลับ
โอ้พระเจ้า
ทำไม
พม่าไปไหนอะ
จอร์จ
เขมร
พม่าโอเคครับเรากลับด้วยกันครับไปครับไปครับไปครับ
เอ้า เขมรทางนี้ทางนี้ใช่ไหมครับเขมร
พม่าทางนี้ครับพม่าทางนี้
ทางนี้
พม่าทางนี้
โอเค อยู่กัน
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ